สวัสดีค่ะแม่แป้งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แปงค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่ บ่ของลูกแม่แป้งเนาะค่ะเนาะของลูกสาวค่ะ
แม่น น้องป๊อบ
น้องป๊อบเนาะค่ะเนาะเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมน้องป๊อบนี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นขับรถกระบะ ไปจอดไปเที่ยวกับแม่กับพ่อรถหายเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ตัวเลขของน้องป๊อบ90ค่ะท่านผู้ชมแตกค่ะงวดนี้น้องป๊อบฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวสิเป็นจั่งใดก็ สื่อผ่านคุณแม่เนาะแม่แป้งค่ะท่านผู้ชมแม่แป้งเพิ่นสิเว้าให้ฟังค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ เพราะว่าลูกบ่ได้อยู่บ้านลูกเฮ็ดงาน
ค่ะค่ะ เพิ่นฝันจั่งใดคุณแม่
เพิ่นฝันบอกว่ายายที่เสียชีวิตไปหาเนาะ ไปหาอยู่บ้านเด็กบ้านเพิ่นอยู่กรุงเทพนะค่ะ
ค่ะ
อยู่สมุทรปราการน่ะ
ค่ะ
ยายก็บอกว่า อันไปซื้อลอตเตอรี่ให้ยายแหน่ บัดนี้ จะสิซื้อตัวใดน้องป๊อบก็เลยว่ายายเพิ่นก็เขียนเลขให้714จ้ะ น้องป๊อบก็ไปซื้อ
โอ้
714
เพิ่นว่าไปหาซื้อ
ค่ะ
ในความฝันนั้นก็ได้ไปเลาะซื้อ
ซื้อก็ได้อยู่หั่นล่ะ
อืมค่ะ
714นั่นก็ฝันบ่ยาวเนาะค่ะเพิ่นว่า ก็มาเฮือนบ้านเลขที่เพิ่น 99/52
99/52โอ้ ค่ะ
บ้านเลขที่เพิ่นอยู่กรุงเทพ
โอ้ บ้านเลขที่อยู่กรุงเทพเนาะ
ยายเพิ่นฝันว่ายายไปหาอยู่พุ่น
โอ้
เพิ่นก็บอกแม่ว่าจังซั่นล่ะเพิ่นฝันสั้นๆ
ค่ะ นี่เป็นความฝันของลูกสาวแม่น้องแป้งเนาะค่ะ ยายก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าในความฝันคือจังเพิ่นยังบ่ทันเสียนะ
คือจั่งปกติเลยแบบคนเรานี่ล่ะ
แม่นแบบคนเฮาบอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่ให้แหน่
ค่ะ
ก็บ่มีเลขหลวงพ่อว่าเพิ่นก็เลยเขียนให้
โตสีหยังคุณแม่
714 เพิ่นบอกว่าโตสีน้ำเงินเด้ล่ะ บ่แม่นสีแดง
สีน้ำเงินอืม
ปากกาเฮานี่ล่ะสีน้ำเงิน
ค่ะ
สีปกติเนาะ
บ้านเลขที่99/52เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น99ทับ
เพิ่นเคยฝันเห็น ยายเพิ่นไปหาจั่งซี้บ่
เพิ่นบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อครั้งแรก
เป็นเทื่อแรก
ครั้งแรก
ค่ะ
เห็นแต่อันเพิ่นโทรมาหาแม่ตอนที่ว่าอาเพิ่นเมื่อน่ะที่เจ้าเมื่อ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็โทรมาบอกว่าเพิ่นฝันซื้อไว้แน่เพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าน้องเพิ่นฝันแม่นเนาะคุณแม่เนาะ
แม่ก็เลย กับ เพิ่นก็ว่าบอกเพิ่นนำติล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้ว่าให้แม่บอก
ค่ะ ค่ะ
เผื่อเพิ่นอยาก
เพราะว่า
ทาย
ค่ะ
รอบก่อนฝันว่ารถเสียเลขทะเบียนรถก็เข้าเนาะคุณแม่เนาะ
แม่
มารอบนี้ก็ฝันอีก
เพิ่ นฝันครั้งแรกน่ะเห็นยาย
ค่ะ
ยายอายุจักปี
ยายเราเสียน่ะบ่
ค่ะ
อายุเราหอยบ่แม่น66
66 ปีเนาะคุณแม่เนาะ
เราป่วยนะ
ก็ตรงกันกับหมุนหัวกับบ้านเลขที่นี่ก็ว่าแม่นตัวเดียวกันเนาะ
จ้ะแล้วเราก็ ป่วยเราบ่ทันได้อันแห้ง
ค่ะ
ยายนี่คนละคนแม่นบ่อันคุณแม่ที่กับย่าที่มาเขียนเลข
โอ้อันนี้ย่าแม่นจ้ะอันนี้แม่ของแม่เอง
อ๋อค่ะ
อันนี้ยายอันนั้นย่าเนาะคนละคนเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ อันนั้นย่ามาบอกแม่อันนี้
ค่ะ
ยายมาบอกลูกสาว
ว่า น้องป๊อบนี่น้องป๊อบบ่คะเพิ่นชื่อเพิ่นอายุเท่าใดคุณแม่
ค่ะค่ะ 21นี่ล่ะ
21 ปีเนาะ
20จ้าง21นี่ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่ารุ่นเดียวกับหลานแม่
แต่ว่า
โอ้ยมันก็
โอ
เต็มแล้วอีกเดือนหามันก็เต็มแล้ว
้ค่ะ 21 ปีเต็ม
เออนี่ล่ะเดือนนี้เราก็21แล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ถือว่าเพิ่นฝันแม่นเนาะคุณแม่เนาะฝันยามใดก็ออกยามนั้นเนาะ
จ้ะก็ลองเบิ่งค่ะ
ค่ะ แม่นผู้นี้บ่คุณแม่ที่ว่าเห็นผีนางรำ
แม่นค่ะผู้นี้ล่ะ
โอ้ที่เพิ่นว่าไปเยี่ยมพ่อเพิ่นเห็นผีนางรำนั่นเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ
เห็นนางรำฟ้อน
ค่ะก็แสดงว่าเพิ่นนี่สิเป็นผู้มีเส้นอยู่เดะเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
บาดนี้ไปอยู่จั่งซั้นนี่มีแนวมาเฮ็ดให้เพิ่นเห็นบ่เจ้าที่เจ้าทางจั่งซี้
เพิ่นเห็นสีเป็นเงา
โอ
เพิ่นเห็นอยู่เรื่อย
้
ค่ะเป็นเงาสีดำๆบ่
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็อยู่กับแฟนเพิ่นเนาะอัน
ค่ะ
เป็นเงาเพิ่นว่าอาจจะเป็นยายอันแฟนเพิ่นนะย่าเฒ่าเพิ่นอยู่นะ
ค่ะค่ะ
ตอนนั้นแมวเพิ่นบอกเลขแฮงคิวเด้อแมว
แมวก็บอกเลข
เพิ่นก็ถือหลายอยู่ตอน
แมว
แม่ก็ถือนำเพิ่น
แมวเขาความฝันบ่หรือจังได
บ่แมวเพิ่นอีหลีเนี่ยแมวมันจับนะจับเลขให้
เพิ่นว่าจังได
โอ
เดี๋ยวนี้มั้นบ่ค่อยมาจับให้มันเป็นช่วงมาจับอยู่
โอ้ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นเพิ่นโทรมาบอกแม่แม่ก็ถูกหลายอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้คือเพิ่นกำลังฝันกับเพิ่นฝันเอาแมวบ่ได้บอกคันมันบ่บอกมันก็บ่บอกแมวเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเพิ่นสิให้โชคเพิ่นสิเอามือเพิ่นบ่
แมว แม่นเพิ่นเอาปากเพิ่นน่ะ
จับเอาตีนเอาปากกัด
โอ
ปากคาบออกมาเลยสาม
้
อืม
เขาเพิ่นถือสามตัวตัว
โอ
โอ้
้
ค่ะค่ะ
ถือสามตัวอยู่
ก็แสดงว่าเพิ่นนี่ก็น้องป๊อบนี่เพิ่นก็เป็นคนดวงเฮงเนาะ
เพิ่นก็โทรมา
ค่ะ
มักสิให้โชคอยู่เป็นประจำ
บอกแม่ แม่ก็ถือสามตัวนำเพิ่น
ค่ะ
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 เป็นคนดวงเฮง
เด็กขายสามตัวก็มี
แล้วก็เป็นคนดวงเฮงแล้วก็เป็นคนมีเส้นส์เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามักสิเห็นเงาดำๆอยู่ประจำ
ค่ะ ความฝันของเพิ่นก็มีเพียงเท่านี้แม่นบ่คะคุณแม่ ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณแม่แป้งหลายๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของลูกสาวแม่แป้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่แป้งเนาะค่ะท่านผู้ชมลูกสาวเพิ่นโทรมาหาค่ะว่าฝันเห็นยายค่ะมาบอกเลขค่ะท่านผู้ชม714เนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่นี่99/52ค่ะอายุยาย66ปีค่ะอายุน้องป๊อบผู้ที่เพิ่นฝันนี่21ปีค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่16เมษายนค่ะ2567ค่ะท่านผู้ชม น้องป๊อบนี่เพิ่นก็ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมฝันยามใดก็ถูกยามนั้นค่ะแม่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะพอฝันแล้วก็เลยโทรมาเว้าให้แม่ฟังค่ะท่านผู้ชม ก็เลยเว้าให้แม่ฟังว่ายายมาบอกเลขหนูว่าซั่น714เนาะค่ะเนาะน้องป๊อบนี่เพิ่นก็เป็นคนมีเซนส์ค่ะท่านผู้ชมมักสิเห็นผีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นเงามาเฮ็ดให้เห็นอยู่จั่งซั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะคันไปหม้องใด มีแบบว่าแปลกๆนี่เพิ่นสิรู้เลยค่ะเพิ่นสิมีเซนส์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมารอบนี้ฝันค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของน้องป๊อบเนาะค่ะเนาะลูกสาวแม่แป้งค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้จ่าปอกะขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าปอจ่าปอกะ ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามช่องจ่าปอค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าปอกะสิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของน้องป๊อบเนาะค่ะเนาะฝันเห็นยายมาบอกเลขค่ะ714ค่ะเขียนเลขให้น้องป๊อบไปซื้อให้เนาะค่ะเนาะ 714ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ